อื้อหือ แต้วณฐพรเซ็กซี่เบอร์แรง โชว์หุ่นสวยกำลังดี แซ่บฟาดของจริง รวมตัวกันทีไรก็มีภาพสวยๆ มาฝากแฟนคลับอยู่ตลอดสำหรับสาวๆ แก๊งเฟอร์บี้ อย่างล่าสุดก็เพิ่งยกก๊วนกันไปเที่ยวที่ทะเลภูเก็ต งานนี้แต่ละคนเลยไม่พลาด ที่จะหยิบชุดว่ายน้ำมาใส่อวดหุ่นสวยๆ กันด้วย ซึ่งแต่ละคนก็เป๊ะปังแบบมีสไตล์เป็นของตัวเอง โดยเฉพาะนางเอกสาวแต้วณฐพร ที่ทริปนี้ขอโชว์แซ่บเต็มๆ ล่าสุดแต้วณฐพรในชุดว่ายน้ำวันพีซสีขาว ที่ไม่ธรรมดาตรงเว้าด้านข้าง อวดเอวบางและผิวขาวออร่า พร้อมนั่งโพสท่าเลิศๆอยู่เรือยอชต์งานนี้เลยได้เห็นความเซ็กซี่เบอร์แรงแบบเต็มสองตาทำเอาเพื่อนๆคนดังและแฟนคลับ เข้ามาคอมเมนต์กันเพียบว่าแซ่บมากแม่ นี่สิฟาดของจริง หุ่นสวยกำลังพอดีเลย แถมยังดูน่ารักไม่เบา เพราะรอยยิ้มสดใสของเจ้าตัว เรียกว่าขอแซบแซงหน้าเพื่อนๆไปก่อน เพราะทริปนี้มาเพื่อฟาดจริงๆ